หนึ่งคู่นะครับมีข่าวลือออกมาเขาบอกว่าเพจดังเนี่ยออกมาแฉ ตรงนี้เขาบอกว่าเหมือนมี เป็น feel แบบทิ้งปริศนาเอาไว้ให้เราได้ทายกันต่อ
อักษรย่อใช่ไหม
บอกว่าคู่สามีภรรยารักร้าวถึงขั้นหย่าร้าง ชาวเน็ตก็เลยสืบเสาะไปแบบเขาเรียกอะไร
อืม
ไปเปิดโผแคนดิเดตคู่รักนะเขาบอกว่าคู่ของพี่มิคบรมวุฒิแล้วก็พี่เบนซ์พรชิตาก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนโยงนะเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะ
ค่ะ
บอกว่ายังรักกันเหมือนเดิม ไม่ได้สนใจข่าวที่เกิดขึ้น
อืมอืมอืม
คนที่เครียดจริง ๆ ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ ผู้ใหญ่ในครอบครัวเหรอ
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าบางทีผู้ใหญ่เขาพออ่านข่าวปุ๊บเขาก็
เขาตกใจเนาะ
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาตกใจไว้ก่อนนะครับ
เออ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ตนเองแน่นอนนะฮะ
ที่มันไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าข่าวมันมาก่อนเออข่าวมันมาก่อน
พอเรากลับไปอ่านข้อความอ่ะมันคือ ทั้งคู่หย่ากันแล้วก็ฮะ จริง
เพราะข่าวมาก่อน
แต่เป็นข่าวทาง Facebook นะ
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยแบบเอ๊ะเพราะตอนแรกอะเบนไม่เราอะไม่รู้เรื่องหรอกแต่คนที่รู้เรื่องคือแม่ แม่ส่งข่าวมาให้แล้วบอกว่าเพื่อนฉันน่ะถาม ตกลงเธอยังไงบอกด้วยฉันจะได้รู้อะไรเงี้ยบอกว่าไม่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยแม่ทุกอย่างเหมือนเดิมแม่บอกอ้าวแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็เข้าใจว่าพอแม่ส่งมาไอเราสองคนอ่ะ ก็เออมันก็แค่ข่าวเราคิดแค่นี้ แต่ผู้ใหญ่เขาเขาคิดเยอะนะสองคนยังเหมือนเดิมนะคะ เราบอกเรายังหย่าไม่ได้เพราะเขามีหน้าที่ต้องเลี้ยงลูกสามคน ทำเราต้องรับผิดชอบด้วย
ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าบางทีเราปีที่แล้วมันก็เป็นปีไม่ดีของเราทั้งคู่
เออก็ก็ได้ เออเออใช่ปีไม่ค่อยดี
ก็ไม่แน่ก็อาจจะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดใช่ใช่เหมือนบางคนเขาไปนอนในโรงศพอะไรอย่างงี้ก็ก็ถือว่าดีนะ ฟังจากปากผมนี่ ดีขึ้นเยอะ
แล้ว
ดีขึ้นเยอะ มีความสุขมาก